คราวนี้เห็นคนนอกบ้านดีกว่าคนในบ้าน อันเนี้ย ให้เห็นเลยมันมีกฎที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเราสามารถทำดีได้ แต่อย่าเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น ผู้อื่นในที่นี้หมายถึงใคร ครอบครัวคุณค่ะ คุณต้องเติมให้มันเต็มให้อุดมสมบูรณ์ก่อน แล้วคุณถึงออกไปช่วย แต่ถ้าเกิดข้างในครอบครัวคุณยังขาดแคลนอยู่ คุณไม่ออกไปช่วยคนอื่น เพราะนั่นเป็นการเบียดเบียนเขาค่ะ มันทำให้เขาทุกข์ค่ะ มันก็มียุคสมัยที่แบบว่า เฮ้ย คุณแม่ต้องการทำบุญทำแกงหม้อใหญ่ แต่ที่บ้านห้ามใครแตะนะ บาป แม่จะเอาไปทำบุญ แล้วที่บ้านก็นั่งอดนั่งแบบไม่มีตังค์คือตังค์ทั้งหมดแม่เอาไปใส่อีหม้อแกงที่จะไปทำบุญครบรอบอะไรของเขาอะอันนั้นอะก็บาปพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สรรเสริญเลยนะกับสิ่งที่ทำคุณจะต้องแบบทำและแยกหม้อเอาที่บ้านกินให้อิ่มเลย แล้วนี่อีกหม้อนึงเอาไปถวายพระ มันจะต้องแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าทำให้แบบคนที่บ้านแบบโอ้โห อยากกินน่ะแต่กินไม่ได้เราก็ต้องกินแบบอาหารง่ายๆไป ส่วนอาหารพิเศษต้องเอาไปให้พระอย่างเดียว กลายเป็นว่าเด็กเกิดการเติบโตจากการที่โกรธอะค่ะ โกรธที่ว่าตัวเองอะไม่ได้กินในสิ่งที่ตัวเองอยากกิน เพราะว่าของดีๆเขาต้องเอาไปให้วัด เราไม่เห็นคุณค่ากับคนของเราครอบครัวของเรา เราต้องให้เขามีความสุขก่อนค่ะ ให้เหมือนกับบ่อน้ำล้นค่ะ น้ำจะต้องให้เต็มบ่อก่อน แล้วก่อนที่มันจะล้นแล้วก็มันก็จะส่งต่อแผ่ขยายความสุขความมั่งคั่งออกไป